อาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม 2566 <coughs> สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 วันสุดท้ายของปี 2566 นะครับ ลุงก็อันนี้เป็นงานของลุงนะ ลุงก็พยายามขมักเขม้น จะทำเครื่องปั่นไฟโลกแตก ไอ้ชุดที่2ตัวเล็กนะครับ ซึ่งตอนนี้ลุงยังติดเครื่องไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีแรง มันใช้เชือกกระตุก มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ไม่มีแรง ก็เลยต้องทำเอามอเตอร์ เอา DC มอเตอร์มาฉุด ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องมูเล่ ตอนนี้ก็กลึงมูเล่ เฉพาะกิจ ขนาด2 นิ้วครึ่งได้ตัวหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ทำเกลียว สลักและเข้าประกอบ และคงจะได้ทดสอบเครื่องยนต์ดีเซลของลุงเนี่ย ในวันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นงานฉลองปีใหม่ สำหรับคนแก่แล้วเนี่ยก็ จะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่มันก็ไม่มีความหมายอะไร นะครับ คนแก่ก็ไม่ค่อยมีความหวังในชีวิตอยู่แล้วล่ะ ก็ใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งนะครับ ด้วยความ สมถะเจียมเนื้อเจียมตัว <laughs> นะครับ รายได้ก็ไม่มีนะก็ต้องประหยัดทุกอย่าง ไอ้ที่เห็นอยู่นี่ก็ เอาเศษขยะในโรงงานเนี่ยเอามากลึงเป็นมูเล่นะครับ แล้วก็เครื่องกลึงลุงวันนี้ลุงก็เสีย ต้องเสียเวลาซ่อมเครื่องกลึงประมาณ ครึ่งวัน ก็ยังซ่อมไม่เสร็จเลย เพราะว่า ไม่มีเครื่องมือ ไม่ได้เตรียมเครื่องมือมานะครับ ก็เลยใช้คีมมั่งใช้ไขควงมั่งอะไรก็ใช้ประแจแอลไปรับไปฝนมาให้มันพอดีบ้างนะครับ ก็พอจะซ่อมได้แล้วแค่ใช้แก้ขัดแต่ไม่ค่อยดี อย่างจะเห็นว่าคุณภาพชิ้นงานลุงออกมาไม่สวยนะ เพราะมันต้องรีบทำ มันปราณีตไม่ได้ เพราะว่ามันเดินที่สปีดรอบช้ามากๆนะครับ ก็เลย กลึงหยาบ ไม่สามารถทำงานละเอียดได้ สำหรับ วันนี้ก็เดี๋ยวดึกๆ ใกล้ๆจะเที่ยงคืนก็คงมีการจุดพลุกันฉลองปีใหม่กัน บางคนก็เอาปืนมายิงกันแถวบ้านลุงคงสนุกคึกครื้นนะครับ คงวันนี้คงไม่ได้นอนหลับ จนกว่าจะเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านฉลองปีใหม่ ด้วยความชื่นมื่นมีความสุขสนานบันเทิงจิตนะครับ ต้อนรับปีใหม่ของท่าน ด้วยความสุขความสดชื่นนะครับ แล้วก็มีความหวังในอนาคต สำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงนะ ลุงก็ มอบแต่ความปรารถนาดีให้นะครับ โอเค สวัสดีครับ